เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเฮียแม่งไอ้อุ้มมาสลิงไม่ซ่อนไว้ไหนวะไอ้สัตว์เมื่อกี้ยังส่งให้กูอยู่เออนี่ไงเจอแล้ว
คือเราเห็นแต่ลูกตัวเองอ่ะ
อ่ะ
เกมเปิดกล้องมาดิ
อ่ะ
แป๊บโอเค
โอเค
หรือว่าอะไรวะเนี่ย
เราเข้าไปดู ไอ้ออฟอะไรออฟอะไร อะไร มีอะไรออฟ
มีอะไรเหรอ ภาพจอดำเหรอ
เป็นไงออฟเป็นไงออฟตลกเปล่า ปิดไม่ได้เหรอออฟ ตลกไหม โอ้ยโอ้ยฮา โอ้ย พอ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 
ไอ้ยออฟได้เปิดได้เห็นยัง
เหงื่อแตกเลยสัส
โอ้
โอเค
โอ้แป๊บดูตัว
แดกหน่อยอีก กลัวกลัว ขา เฮ้ยปิดได้แล้วพอ
เฮ้ยดูต่อไปดูหน้าเบรกติดเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้หน้าเราออฟหน้าออฟเราเหงื่อ โอเคจบได้แล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับผมขอโอเคนะครับบ๊ายบาย
อ่าโอเคครับ